สวัสดีครับ กลับมาอีกรอบนึงกับรายการ Night ที วี Channel และแขกรับเชิญคุณบอส ผม เสรีสยามนะครับ วันนี้ผมคาลังงงกับเส้นทางมาก หาปริศนาไม่ได้ ผมก็เลยต้องพลาดจาก ไม่ใช่พลาดพลาดอะแบบ เดินคนละทางอะ อย่างเงี้ยจะถูกกว่าไหม ถ้ามันมีมันมีหิมะมาจากไหนแหละ วันนี้ผมหาคุณบอสไม่เจอนะครับ วันนี้ก็คือเดินทางมา ขอบโลกก็ยังไม่เจอเลยเลยครับ แล้วคุณบอสไปไหนเนี่ย อยู่ไหนครับไอ้ครับ
ตอนนี้กำลังอยู่กับเพื่อนใหม่ครับ ซึ่งเขาสามารถที่จะระเบิดครับ
โอ้ชัดเลย ชัดเลย อืม
กำลังวิ่งกลับไปครับ
นี่เป็นคลิปสุดท้ายแล้วของคลิปสุดท้ายของ ผมเป็นคลิปสุดท้ายของแมปนี้นะครับ เพราะ
หรืออาจจะจบแล้วก็ได้นะ
เป็นอะไรที่ อืม คลิปสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยงั้นก็มาลากันก่อน เจอกันก่อน จุดนี้คือจะจบแล้ว เราจะลากันแล้วครับ ผมไม่รู้งงงง งงไหมงงแล้วคิดไม่ออก
ถ้าใครมีคำแนะนำอะไรก็ฝากมาบอกด้วยครับว่ามันต้องไปไหนต่อเขา
แล้วคุณอยู่ไหนเนี่ย
ก็อยู่ตรงจุดที่เราขึ้นมาด้านบนนั่นแหละครับกลับมาแล้วครับ
งั้นผม จุดจบแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกัน ผมกำลังไปหา
ต้นไม้ต้นนี้เราปลูกมันเอาไว้ไม่ใช่ มันโตแล้ว
พี่คลิป พี่คลิป พี่ลิกกี้
ฮัลโหล
ที่เขียว แล้วพังขึ้น โอเคครับ
อยู่ไหนเนี่ย
คิดไม่ออกแล้วนะครับ นี่คือคลิปสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย ที่ผมจะเล่นแบบนี้แบบสุดท้าย
อาจจะอะ
อาจจะ ขึ้นมาสิครับ คุณลงไปทำไมเนี่ย
เลือดเหลือสอง สองดวงกับอีกครึ่งดวง
ช่างมาเถอะมาปิดปิดตรงนี้แหละมา
เป็นชีวิตยากมาก
เร็ว
อะไรนะ
ปิดตรงนี้ครับมา นี่ครับ คุณอยู่ไหน
อยู่ข้างบนนี่นะ
ลงมาดิครับ ลากันแล้ววันนี้ มาหาหน้ากันมา
โอ้โห ดูเลือดของแต่ละคน เฮ้ยเลือดเท่ากันเลยอ่ะ
วงก็คงจะต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ รายการนี้ก็คง ไม่ใช่วิดีโอนี้ก็คง และแมปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ และตรงที่เราตกมาก็มีมีจุดรองรับคือตรงไหนเนี่ย จุดรองรับแบบตรงน้ำอะ จุดรองรับเนี่ย แต่เราไม่เคยจะตกลงน้ำพอดี
น่าเสียดาย
งั้นก็ บ๊ายบายกันนะครับ เจอกันที่ชาติต้องการ บ๊ายบาย เจอกัน
ลาก่อนครับ
ผมต้องใส่ชีวิตเพราะคุณบอส เฮ้ย
เย้ เจอของเต็มเลย
ไอ้คนชั่ว นี่คือคนไม่ดีครับ จบแล้วจบแล้วค่ะ คือคนไม่ดีครับ ทำให้ทะเลาะทะเลาะทะเลาะขยับขยับหัว บ๊ายบายครับ
เย้
นั่นมันหลุมศพใครเนี่ย
จบทุกคน
งั้นก็บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเล่น